เพราะว่าสิได้ทายน้ำเพิ่นเนี่ย
ตั้งใจมากแล้วก็สิไปเฮ็ดธุระที่หนองคายนำ
อ๋อ
ก็ก็ได้โชคได้หมาน้ำปูเพิ่นน้ำล่ะแต่ว่าก็บ่ได้หลาย
ตั้งใจสิมาตรงนี้
ก็เลยว่า วันนี้สิมาขอปูไหมขันสามตัวแตกสิจ้างนางล่ำมาล่ำถวายเลย
สามตัวแจกจะจ้างนางรำมารำถวายเลย
งวด
อากา
พระอาจารย์ไข่เม็ดเดียวทิมหนึ่งศูนย์หกนะทิม
ครับผม
โอ้ยเสียดายแต่ว่างวดนี้ก็ได้เพราะได้กินได้ใส่ก็เลยได้เฮ็ดขนมซื้อขนมผลไม้รากไม้มาถวายปู่นี่ล่ะ
วันนี้เอาไหมนะแม่เนาะ
เอาไหมเอาไหม
วัดนี้ขอสาม
สามตัว
สามตัวแตกเลยจะได้มาล่ำน้ำใจบุญ
ค่ะ
ให้ได้มาเฮ็ดเนี่ยกิน
วันนั้นหนูก็จะมาเบิ่งคุณแม่ล่ำมันแล้ว
สิมาเฮ็ดลงท่านให้เลย
โอเค
ตรงนี้ก็พ่อได้กินได้ใส่
ค่ะ
ครับผมก็ได้กินได้ใส่อยู่เนาะ
แมน
อืมเอ้า
สั่นละมามาจากกรุงเทพตะหลายมือแล้ว
อันนี้
แต่ว่าก็รอพี่สาว
อืมอ๋อนี่
มาหอดมื้อเช้านี่ก็เลยพากันมา
มาหอดนี่ก็เตรียมตัว
อ๋อที่คุณแม่ว่าพี่สาวกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพอ๋อค่ะ
ใช่
แต่ว่าแม่มามาก่อนแล้วมาได้เป็นอาทิตย์แล้วก็คือรอรอเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากมาเห็น
ค่ะ
เห็นแต่ใน YouTube นี่ละ
ครับผม
ก็เบิ่งอยู่
ขอเอาเด้อแม่ขอ
เอาติดตามทั้งเพจให้เด้อเพจบุญผ้าโชคให้เด้อครับผม
โอ้ย กดอยู่จ้ากด
โอ้ ยทั้งกดทั้งแช่
เออ
ยายหน่อยนะเห็นบ่
เฮ็ดหมดจ้า
ทั้งกดทั้งแช่
อ่ามื้อนี้ก็
ป้อง
มื้อนี้ก็เฮ็ดขนมมาแจกก็
เพิ่นว่าห้างแตนห้างหยังได้หลาย
ค่ะคุณแม่ก็เฮ็ดบัวลอยคุณแม่ก็ใจดีเด้ค่ะเฮ็ดบัวลอยมาฝากค่ะท่านผู้ชม
เบิ่ง แล้วก็มีฟักทองสังขยาเด้อจ้ามื้อคืนหนึ่งจนฮอดห้าทุ่มมื้อคืนลองชิมเบิ่งเด้อ
มาถวายปู่โดยเฉ
จ้า
ป๊าป๊าป๊า
ขอขอกินน้ำปู
ป๊าป๊าออกมาออกมาเร็วค่ะ
หนึ่งมื้อคืนนี่
ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเข้าไปซ่องมือเหล็กฟักทองนะคะคุณแม่หนึ่งอยู่บดขึ้นค่ะ
เออหนึ่งจนฮอดห้าทุ่มเที่ยงคืน
วันจันทร์
ค่ะเดี๋ยวมาถวาย
จะมีลำซิ่งพันไว้
อีกสองวันแค่นั้น
อีกสองวันแค่นั้นเอง
พ่อเรื่องจะฟัน
พ่อเรื่องจะฟันเม็ดเดียว แต่ว่าอีกตัวหนึงไปหาใช้เอาฟันเม็ดเดียวเด้
ค่ะนี่เนาะค่ะที่คุณแม่
จัดผลไม้
FC
ชุดใหญ่เนาะ
เออเพิ่นสิฟันให้คู่เดียว คู่ใดเฮาสิไปนะคู่ใดเฮาสิไปเบา นี่ล่ะวันจันทร์นี่นะเฮาสิได้ชัดความชัดเจนนี่หยังนี่ให้ค่อยถืออีกบ่นี่โอ้เจ้าอันเดียวนี่ก็ถือง่ายอยู่ทั้งกล้อง
เอาอีหยังสนันพ่อว่าอยู่ทางกระทางน่ะ
เฮ้ยอีหยังพ่อว่าแปดกับหนึ่งแล้วค่ะ
กับหนึ่งมาแล้วใช่ไหม
เห็นบ่พ่อว่าอยู่นั่น
อันนี้มันผู้ใด
จุดทูปให้บ่
ครับผมฉะนั้นแล้วผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วคันอยู่ใกล้เด้อคันอยากมาร่วมกันร่วมงานเพิ่นวันจันทร์อยากมาฟังหมอลำหมอลำน้ำเพิ่น
ตัวที่สามยังบาโพนะครับ เดี๋ยวตัวที่สามโพจะมาทายให้อีกรอบหนึ่งครับผม
แผนกล้องให้ดูนะคะ
ตอนนี้แปดกับหนึ่งพ่อวอแล้วค่ะ เจ๊หน่อยกับตาดีดีค่ะมันนึกว่าได้สังเกต เจ๊หน่อยว่าอีหยังพ่อวอไอ้ผมก็แกงกล่องมาทางพี่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สังเกตที่ธูปที่จุดนะคะ เกือบทุกดอกนะคะ ปลายจะงุ้มเป็นเลขศูนย์นะคะ
ไหน
นี่ค่ะ
อ๋อ
นะคะ สังเกตนะคะ
ค่ะ
ปู่บอกไกล
มีแปดมีหนึ่งนะคะ
ๆแปดมีหนึ่งนะคะ
จุดธูป
เสียงทาย
วันนี้ค่ะธูปเสียงทาย ไม่รู้ใครจุดนะคะ
บรรยากาศให้ดู
ค่ะ
เป็น FC
น่าจะเป็น FC ที่มาถวายผลไม้นะคะ
หมอลำใหญ่หมอลำใหญ่ตาว่าถ้าผ่านไปอีกจากวันปีสองปีจะเป็นหมอลำ
เอาหันมาทั้งพี่กับมาหาพบกับพระเอกวันนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
รออีหลี
ฉายาว่ายังไงคะ
ฉายาหมอลำทางมาถึงสุริยันนะดงปอครับผม
สุริยันนะดงปอ
ค่ะ
บ่ได้ที่จริงเราเรานอนอยู่นี่หลายขึ้นแล้วเราว่าเราได้เลขวันนี้
ค่ะ
เราเราฝันเห็นใน
เมื่อวานออกเล่าสามตัวตรงเลยอยู่แขน
ฝันเห็นสี่พระนั่งอยู่นี่
สามห้าสี่ที่ป้าเห็น มันบ่ปาก
อย่าลบหลู่ครับมันไม่ใช่มันอยู่ครับ มันออกแขน
ออกอยู่แขนเมื่อวาน
ถูกครับ
สามหาสี่
ออกเลยบอกว่านี่
ออกเลยเมื่อวานออกเล่าตรงๆเลย
ออกเล่าตรงๆสามหาสี่
แม่น
หลังจากก้อนสีได้เลขสามหาสี่เจ้ามานอนอยู่นี่
ครับนั่นอยู่ครับ
เลขปรากฏขึ้นอยู่แขนท่านที่เลย
ครับ
ตาแดงจึง
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ แต่จะมันออก
ออกที่แขน
ค่ะ
ออกที่แขน
เอาก็ยังว่าผมก็เดินทางมากเฮ้ยจะยิ่งหูจักสบาย
เด็กค่ะยังยั่งอยู่ดิค่ะไหนดีค่ะอยู่แขนแล้วนะ
มันเด็กก็ยังเห็นอยู่
แดงได้สัมผัสอยู่เนาะ
เลขสามยังยังอยู่
ค่ะ
อ๋อเด็กขึ้นอยู่แขน
โอ้คือแตกใช่ไหม
ออกเล่าสามตัว
ออกเล่าสามตัวตรงไหม
นี่ก็เป็นแผนกเครื่องเสียงนะครับกำลังทำผิดปากกัน
ไม่มีขนนกเหรอคะ คุณสายันนะดงปอ
คนนกหาไม่เห็นครับ
แต่เมื่อนี้บ่ได้ฝันมันบ่เมื่อคืนนี่
บอกครับบ่ฝันครับ
โอ้เพิ่นให้มาเที่ยเดียว
เพราะว่าผมอันเดินทางมาฮอดแล้วผมเลยไม่ได้ฝันครับ
เดี๋ยวไป
เจอครับด้านในครับ
กันนะคะ
ยินข่าวว่านอนอยู่นี่สันดอกเมื่อคืน
กูบ้านมาตบหัวบ่มือ
อันเมื่อขึ้นบ้านตบอยู่มือว่าตบ
เอามันเฮาก็สิหันไปทางน้องพิมพ์เนาะค่ะมื้อนี้น้องพิมพ์เพิ่นก็สิมารำถวายปู่คือกันเนาะค่ะ
เอาท่องไปขาย
เลยพันหกร้อย
สามตัว FC คอมเมนต์มากอยู่
แล้วก็เมื่อที่ว่าทางช่องไปครับที่ว่าให้มาหางเดียวก็หาหนึงเนาะที่ว่าผู้เขามาขอเลข
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่ผมบอกว่าถ้าอยากให้ชั่วก็เป็นวันพระวันหยังสีก็มาก็วันพระได้ศูนย์หกครับ
อ่าเห็นเห็นไหมน้องพิมพ์ส่งมาให้ใจบุญอยู่แต่ว่ากะบ่ได้เอาอันนี้เนาะ
แตก แตกบนแตกล่างแตกสามตัวบนพร้อม
แม่น้องพิมก็แตกสามตัวค่ะ
มันว่าเอาท่องไปขายเขาให้เงินมาหนึ่งพันหกร้อยบาท
เขาถามหาแม่ที่ว่าสิขายหลายปานใดแม่หลวงพี่ก็เลยบอกว่าขายแบบขายประมาณพันหกนี่แหละได้ประมาณพันหกร้อย
สามตัวตรงเลยเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา
แล้วก็มาเลขทูบน้องพิมพ์มือนั้นล่ำถวายอีกเนาะค่ะเก้าห้าหนึ่งเนาะเป็น
พ่อเนี่ยเรียกพ่อหลวงพี่เก้าหาหนึ่งน่ะ
โอ้แม่น
พ่อหลวงพี่ฟันได้
เออเพิ่นเขียนไว้ว่าอย่าลืมเด้อเก้าหาหนึ่งเนาะ
ที่พี่โอส่งมาให้หนูคือเลขน้องพิมพ์จุด
เอกเก้าศูนย์หก
โอ้เก้าศูนย์หกเนาะอันนั้นเนาะ
เรียกหลวงพี่จุดน่ะ
เลขน้องพิมพ์906
ค่ะ
แม่น
เขาเบิด
เข้าทั้งบ้านนะคะ
น้องพิมพ์เด็กสื่อพญานาคนะครับ
ค่ะ
น้องพิมพ์ค่ะยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ
เอาไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
แต่ว่าอย่าพลาดเด็ดขาดมือนี้ครับ
ค่ะ
ต้องพิมพ์มีเราที่ตัวเลข
มีแล้วตรง
มีแล้วครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
มีแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอาวันหนึงใจบุญเราทำได้เลขไป
ได้แล้วได้แล้วหมอ
คนมักซึมหนูนะ
กระซิบเอา
ค่ะคนละเห็นเมืองเห็นได้แล้วได้แล้ว
ครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะ
จัง
เฮ็ดเป็นคลิป
ค่ะเฮ็ดเป็นคลิปเอาเนาะ
จะฮ็ดเป็นคลิป
ดีเนาะจ้า
ให้ฟังในส่วน
ถ้าแม่นพ่อไปมื้อวานกับบ่ว่างหรอกจ้ะมื้อวานก็ไปล่ำอยู่วัดผู้จันหอมพุ่นล่ะ
ครับ
มื้อนี้มื้อนี้ว่าง
ค่ะ
มื้อวันอังคารก็สิไปล่ำอีก
ครับผู้จันหอมงวดนี้สิไปสองรอบแม่นบ่ครับ
แม่นครับวันที่เก้ารู้สึกว่าพอดีเชิญเสียนองค์ญาขึ้นด้านบนนะครับ
ครับ
น้องพิมทางแอดมินเขาติดต่อน่าจะได้ไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไปรำถวายปู่ย่าครับ ขอพรให้ FC ให้เป็นสะพานบุญให้คนล่ะครับ
ครับผม
ปลาพังเจ้าของกับพ่อจะมีกำลังซื้อนะครับผู้ใดมีโชคมีลาภไปบุญในท่านไป
ครับจังไรกะอนุโมทนาสาธุน้ำครับผมเอาประเด็นเดินสายบุญเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวรออีกสักครู่ครับ
ค่ะ
ถ้าได้ตัวดี
ครับ
ผู้ใดก็ขอถามหน่อยค่ะ ว่าปูใส่สุดสีขาวไหม
ไปกับยาย
อันนี้แอดกับโบลูแล้วค่ะเดี๋ยว
แม่นค่ะใส่สูทสีขาวมือนี่ปู
โอปูโอ้
ปูพุ่มกกโพ
ค่ะเพิ่นว่าแม่นปูใส่สุดสีขาวบ่ค่ะมื้อนี้เลี้ยวไปเห็นอยู่ผู้อ่าอยู่อยู่กลางอ่ามื้อหนึงที่เฮาไปไปตั้งธูปไปท่องธูปค่ะ
ปูตาปลาขาวนะครับ
ครับผู้ตับปลาขาวเพิ่นใส่สุดขาวครับผู้กโค
ปูผู้กบโคผู้ปูตา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเอาจังไรกะอีกสักครู่หนึงนะครับนั่งลองนั่งล่ำเฮากา ตอนนี้กำลังถ่ายยูทูบอยู่ครับนั่งล่ำก็ได้
นี่นางร
อาจะง่วง
นั่งลำกับมาได้อยู่ถูก
ำนางรำ
สิบโมงเลยเด้สิบโมงกว่า
ใจเบิ่งเด้ออ่าใจรอดแล้วค่ะล่ำบ่งามกว่าสิล่ำให้เบิ่งคือเก่า
หมอลำก่อน
ค่ะให้น้องพิมพ์ล่ำก่อนค่ะ
น้องพิมพ์รำแล้วก็ใจบุญแม่นบ่
เดี๋ยวบุญจะเต้นเป็น
ผู้ใดมือเทียงๆมือถือฟัง
เดี๋ยวบุญไม่ได้ล่ำหรอกเดี๋ยวบุญเต้นใส่เสียงแคนค่ะ
โอ้ลำแคนมาค่ะ
ค่ะข้องพระรวยกับมาล่ำน้ำกันด้วยค่ะ
ค่ะ ของพารวยก็สิไปลำเป็น
ค่ะมาล่ำเอาโชว์เอาใช่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องวัดนานเลยเนาะ
ค่ะขอเอาค่ะได้ค่ะ
ที่ทาง
ผู้ใดล่ำผู้นั้นได้เด้อ
ค่ะเต้นหน่อยกับจิล่ำ
เพื่อนหน่อยกับสิลำอัน
ค่ะ เต้นหน่อยกับข้องพระรวยกับล่ำกับใจบุญค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดล่ำหรอกค่ะแต่ว่าเขาเต้นใส่อันนั้นเนาะเสียงแคนเนาะ
ค่ะ
ความนี่ประมาณห้ามื้อ
ค่ะผู้ใดล่ำปูว่าแห่งเสียหายหอดสาม
โอ้ยคนลูกบ่แม่นสิโอ้ย
กินกิน
ห่วย
กินเฮีย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
สิ้นเหี่ยค่ะสิ้นนางลำเหี่ย
ไม่ได้เฮีย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
กินข้าวยังลูก
กินแล้วค่ะบอกคุณยายไปไป
วันนี้น้องพิมจะรำสวยนะเพราะดนตรีตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
หันไปทางนั้นก็สิแม่นพอเรื่องเนาะค่ะ กับ FC เนาะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
มื้อนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะค่ะ
ธรรมดาธรรมดา
ชาวบ้านนะคะ ที่เพิ่นอยู่แถวใกล้ๆนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มาร่วมบวงสรวงน้ำกันเนาะค่ะ บรรยากาศที่บ้านพ่อเรืองนะคะ เขามาในงานนี่ก็มีแต่คนโชคดีเด้อค่ะ เพิ่นเขามาในมือนี้เนาะค่ะ เอาคลิปนี้แอดกสิขอจบแค่นี้สักก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปหน้าน้องพิมพ์เพิ่นล่ำถวายเนาะค่ะเนาะ.